เราจะตีหมู่ อะไร หมู่ 7 นะครับ ตำบลควนตะตอครับ ตรงนี้ครับ ตำบลควนตะตอครับ อำเภอควนโดนครับ ตรงนี้ครับนะ กำลังไปแจกบัตรครับผมนะครับ ดูการเดินทางครับ ตอนนี้ครับ วันนี้ นี่หมู่
หมู่ 7
หมู่ 7 เนาะ ควนตะตอเนาะ ตอนนี้เนาะ นี่ผมมาแจกหลังแรกครับ วันนี้ครับ มาแจกหลังแรก คือแกนั่นคือแรงงานคือเป็น คือแรงงานคือ
หมู่ 7 อะไรอย่างนี้
ตัวบิไลแรงงานเนาะครับ ตัวบิไล ผมแจกตัวบิไลเนี่ย ให้แกไปให้ตีมัสยิดกันนะครับนะ นะครับ นี่คือจุดแรกครับผม อยู่ที่ควนตะตอครับผม หมู่ที่ 6 นะครับ หมู่ที่ 6 นะครับ ตอนนี้ครับ ผมอยู่ที่หน้าบ้านอิหมัมเลยครับผมเนี่ย ผมจะแจกที่บ้านเลยนะครับ วันนี้นะครับ บ้านอิหมัมนะครับ ลูกอำเภอจะเดิน เดือนมกราคมดู
โอ้
เนาะ นี่แจกมาถึงนี่ เรื่องเราวันเราว่า ไม่วันไหนเราว่าเราจะเดินโคจากพี่น้องกันแถวนี้เนาะ แต่ว่าคือส่วนตื่น คือส่วนตื่น ส่วนกับผู้กำ คือจุดกรรมการกัน จุดก็คือมันดีไปเนาะ
ไม่ดี
ถึงนี้เราก็เดินเดินเล่นๆ ไปอันถึงตื่นกันช่วยๆ กันเนาะ ฝากๆ กัน
ไม่ดี
อันนี้คือตื่นที่มัสยิดเลย นี่เขาให้ก้าวใกล้กันเลยครับ อันนี้สำหรับผู้ทีมงานแล้ววันนั้น ทีมงานมัสยิด มันแบบไอ้มัสยิดเลยนั่นเลยเนาะ
ไม่เบี้ย ไม่เบี้ย ไปนู้นก็ไปตั้งไว้เรา
นั่นแหละ มันคนแบบนี้ นั่นแหละ นี่ต้นโดยมัมนอนเลย เราเพิ่งรู้จักนี่แหละ นี่นั่นแหละพี่เนาะ
นั่นเลย
ขณะนี้ผมมาอยู่ที่หมู่ 9 นะครับ ควนเสนอกับผม ควนเสนอครับนะครับ เดี๋ยวผมมาแจกอะไร อัสสลามุอะลัยกุมครับ วันนี้ตอนนี้ครับผมอยู่ที่บ้านตังงอครับผมครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในมัสยิดครับผม ว่ายังมีอิหมัมไหมครับผมนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรามาแจกอยู่ที่มัสยิดบ้านทางงอครับนะครับ ทีนี้บ้านตุงบัตรนาครับผมครับ ตอนนี้ผมมาแจกอยู่บ้านตัวอิหมัมเลยครับผมนะครับ แต่ตอนนี้ไม่เจอตัวอิหมัม แต่ว่าเจอลูกเขยนะครับนะ ถือว่าอัลฮัมดุลิลละห์ครับ วันนี้เรามาถึงเลยนะครับนะ ไปกันหน่อยนะเนาะ
ครับ จะไหนเนี่ย นี่อุดัย
อุดัย อุดัย บ้านผมเอง
ครับ